สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม D-CAR ครับ และที่เห็นข้างหลังผมอยู่นี้นะครับ นี่คือ Porsche Panamera Sport Turismo จริงๆอ่ะมันไอช่องไอแชมป์อ่ะชื่อรายการของเขาว่าช่วงทำมาหาแดก
เราอ่ะ
คล้ายๆกันครับ ขายรถแดกครับ ใช่
อ่ารถพี่เองรถพี่โอมเองอ่า
รถ รถตัวเองเลยนะครับ ตอนแรกคิดน่าจะอยู่นานๆ วันก่อนไปคาบาริโนที่เฟอร์รี่มาเห็นตัว
ครับ
สองเก้าหก จี ที บี ออกใหม่ ก็ไปยืนดูแล้วก็ยืนไปยืนมาที่ไหนเอ้ยกลับมาขายรถดีกว่า
กะจะไปซื้อเฟอร์รารี่
ขายเฮียเนี่ยก็ไม่พอเฟอร์รี่จัดน็อตล้อยังไม่ได้เลยเฮียเอ้ยพี่ครับใครที่ดูรถผมอยู่คันนี้นะครับ ท่านอาจจะไฮโซโบใหญ่มาเราเข้าใจครับ
ครับ
แต่สไตล์ของช่องเราเราจะพูดจาเป็นตลกสนุกสนานเป็นกันเองเราทำความเข้าใจก่อน
ครับ
จะมีคำพูดบางคำพูดอาจจะดูไม่สวยหรู ไม่ match กับรถ Porsche Panamera เราต้องขอกราบประธานมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วย
อ่า ครับ กราบประทานอภัย
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นสไตล์ของช่องเราแบบนี้ แต่เราพยายามจะพูดให้เพราะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อ่ะพี่มาดูไอ้เฮียนี่กันครับผมอ่ะพี่มาดูไอ้เฮียนี่กันครับผมแต่เราพยายามจะพูดให้เพราะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ ครับ พยายามแล้วเหรอ
อ๋อยังเหรอ
พยายามหน่อยอีกนิดนึงอ่ะขออีกนิดนึง
อ่ะต้องคุยแบบนี้ครับ อันนี้นะครับคือ Porsche เป็นห่วงโซ่อาหารสูงสุดของรถซีดาน
ครับพี่ ครับ
ในมุมพี่เองนะในมุมพี่เองนะ อันนี้เดี๋ยวเขาบอกเอ้ยแล้วเบลเล่ล่ะเออมันมันมันก็อีกขั้นหนึ่งบายอ่ะแต่สำหรับกูเนี่ยอันนี้คือที่สุดแล้วรถซีดานแต่คันนี้ครับไม่ใช่
อ่าอ่า
Porsche ธรรมดาครับ อันนี้มันเป็น Porsche Panamera และเป็นตัว Sport Turismo ด้วยคำว่า Turismo คือตูดมันจะยาวออกไป ถ้าหากว่าเป็นในรถ บี เอ็ม เขาเรียก Touring ถ้าหากว่าเป็น Benz เขาเรียก Estate ถ้าเป็น Porsche เขาเรียกว่า Sport Turismo ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวที่หายากกว่า
ครับ
และรถคันนี้ครับ ออกศูนย์ เอ เอส คือออกศูนย์ Porsche Thailand ไอตัวนี้ครับ ต้องคุยแบบนี้กว่าจะได้ตัวนี้มาไม่ใช่เรื่องง่าย พูดถึงที่ศูนย์นะครับ ผมได้ก้าวเข้าไปที่ศูนย์ เอ เอส แล้วผมถามว่าพี่ผมอยากได้คันนี้ Sport Turismo เลย รอเท่าไหร่เขาบอกว่าจองได้ค่ะ ห้าแสน คุณ config เลยใส่เบาะนู่นไฟหน้านี่ไฟนู่นอย่างงู้น
รับรถเมื่อไหร่
ไม่มีกำหนด
อ้าว
แล้วถ้าถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็น Panamera ธรรมดาล่ะมี config เลยวางจอง ห้าแสน รอรถ สิบสอง เดือนครับ ใช่ แล้วผมถามว่าทำไมเป็นตัว Sport Turismo ถึงรอนานกว่า เขาบอกว่ามันต้องดูด้วยว่าไอ้ตัวนี้มียอดสั่งเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้มียอดสั่งเท่าไหร่ ตัวนี้มียอดสั่งเท่าไหร่ แล้วเขาถึงปล่อยตัวพิเศษออกมาให้ตัวหนึ่งอ่า
อืม
นี่เซลล์บอกเรามานะครับ
ครับ
อ้างอิงจากเซลล์ครับผิดพลาดประการใดก็ไปว่าเซลล์ให้เดี๋ยวให้เบอร์ด้วยครับ
ไปว่าเซลล์
<laughs> อ่ะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่ารถคันนี้มันไม่ใช่ตัวธรรมดาครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นตัวพิเศษ จริงๆมันอาจจะธรรมดาที่อื่นครับ แต่พอในไทยมันพิเศษเนื่องจากว่ามันต้องสั่งมีจำนวนสักนิดหนึ่งนะครับ มันเลยอาจจะหายากกว่าขับบนถนนทั่วไปแน่นอนไม่ซ้ำใครแน่นอน อาจจะซ้ำแต่แต่น้อยอะรถคันนี้เป็นสีเทาเครยอนก่อนนี้เป็นสีเทาดำครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นสีเทาเข้มเรียบร้อยครับ เราใส่ชุดคาร์บอนทั้งคัน คาร์บอนแท้นะ สั่งนำเข้ามาแสนกว่าบาท ท่านที่กำลังจะซื้อรถคันนี้ครับเอ่อผมพูดจาไม่เพราะเอ่อก็ต้องขอโทษจริงๆครับ
ครับ
มันเป็นสไตล์เราจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองพูดเพราะให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วมาถึงในส่วนต่อมาครับไฟหน้าของเราครับ
ครับ
ไฟส่องสว่างทางด้านหน้าครับ แบบ แอล อี ดี ครับ และมีเป็น สี่ จุด ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ config มาครับ สามแสนกว่าครับ เห็นเงาเงาแบบนี้นี่สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์เทคโนโลยีล่าสุดครับ หมายความว่าถ้าหากว่ามันเป็นรอยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาออกมาจอดตากแดด วิ่งผ่านแดด หรือว่าเจอความร้อนสักนิดหนึ่งมันจะกลับคืนตัวมาที่เดิม
อื
ใช่แล้วท่านไม่ต้องไปเปลี่ยนสีไม่ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีครับ
เพราะว่าลงเทาเหมือนกัน
รถเดิมเป็นเทาเข้มเราเปลี่ยนให้เป็นเทาอ่อนเท่านั้นเองล้อนี้เป็นล้อลายคล้ายๆ
ครับ ล้ออะไรพี่
บี ซี Force ครับแต่เป็นล้อ Force แท้ๆน้ำหนักเบาถูกต้องใช่ครับแสนหกไม่รวมยาง
ก็คือน้ำหนักเบาและแข็งแรง ไอ้ล้อพวกนี้ต้องสั่งตัดใช่ไหมสั่งตัดอ่าสั่งตัด
สั่งตัดครับใช่ครับต้องคุยกันครับล้อนี้ครับผมรอของมาสองเดือนนะครับล้อชุดนี้นะครับผมเบิกมากับน้าแจ่มนะเพราะน้าแจ่มเขาเป็นตัวแทนเขาสามารถสั่งตัดให้เราได้สั่งตัดหมายความว่าผมเอารถผมไปเทียบแล้วตัดตัดล้ออันนี้เป็นสเปคล้อนี้เข้ากับสเปครถผมเลย
ครับ สเปค ใช่
นะครับฉะนั้นล้อชุดนี้จะใส่ได้กับ Panamera ทุกคันและไม่มีที่ไหนสต็อกไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยแต่งกันเท่าไหร่นี่เป็นล้อเดิมของมันครับถ้าเอายางอันนี้มาใส่อันนี้ก็คือใส่ล้อเดิมให้เลย
ครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ถูกต้องล้อนี้ก็มีมูลค่าแสนกว่าบาทกับสองแสนแต่แถมให้อ่ะมาถึงในส่วนต่อมาครับคาลิปเปอร์เบรกสีเขียวอันเนี้ยเป็นของเดิมติดรถมาเลยเรา wrap สติกเกอร์มาจากยูทูบเบอร์ดังท่านหนึ่งแถวเกษตรนวมินทร์ได้
ชื่อว่า
ฟูฟูฟังอะไรสักอย่างสมมติว่าท่านดูคลิปนี้อยู่นะครับออยู่ตรงหัวมุมโคกไม้ไทยลาวอะแต่ไม่บอกชื่อเต็มๆนะถ้าจะบอกให้ชื่อว่าเต็มๆโอนค่าสปอนเซอร์เข้ามาเดี๋ยวพูดเต็มๆเลยว่าฟูฟังชันเลยเอา
ครับ อ๋อ
ได้
พูดพูดพูดไปแล้วป่ะ
เอาพูดไปแล้ว
พูดไปแล้ว
<laughs> ติดมาจากพี่กุ๊ดดี้ครับฟูฟังชันนะครับติดดีมากใช้คำว่าดีมากๆเลยนะครับมีการรับประกันด้วยถ้าหากว่าพองหรืออะไรเนี่ยเข้าไปซ่อมหรือไป
ครับผม
service กับเขาได้อย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้ครับมันเป็น
แก้ได้
Sport Turismo มันเลยทำให้รถมันดูยาวกว่าเพราะมันจะเหมือนแวน
ตูดจะดูใหญ่ๆ
ถ้าหากว่าเป็นตัว Panamera ธรรมดาสปอยเลอร์ตัวนี้จะมาอยู่ตรงนี้แทนตัวนี้นะครับเอาไว้กดลมเพื่อเพิ่ม downforce เป็นกฎของอากาศพลศาสตร์เพื่อให้รถเกาะถนนได้มากขึ้นสมมติเราวิ่งแบบลู่ลมแบบนี้ฮะวิ่งไปปุ๊บแสดงว่ารถมันจะมีอากาศทั้งบนและล่างช้อนพร้อมกัน
ได้ ใช่ครับ
มันทำให้รถบางส่วนยกตัวขึ้นแต่ทำยังไงล่ะครับเพื่อให้รถมันกดถึงพื้นได้ทั้งหมดโดยการที่เพิ่ม downforce โดยการที่มี
ยกปีกขึ้นมา
ยกปีกอันนี้ขึ้นมาและจะยกปีกอัตโนมัติครับถ้าหากว่าท่านขับความเร็วถึงจุดของมันและรถคันนี้นะครับมันใช้ได้ทั้งหมดสามระบบด้วยกันหนึ่งเบนซินธรรมดา
บ้าง น้ำมันล้วนครับผม
สองไฮบริดสามไฟฟ้า
ไฟฟ้าล้วน
ไฟฟ้าล้วนๆนะครับใช้คำว่าไฟฟ้าล้วนๆไม่มีเครื่องยนต์มาเกี่ยวข้องตัวนี้ก็ใช้ได้และถ้าท่านถามเอ้ยแล้วมันจะไปชาร์จตรงไหนล่ะนี่ครับนี่นี่คือที่ชาร์จแบตของมันถ้าชาร์จแบตเต็มที่ครับมันสามารถขับได้ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าท่านอยากจะรู้
อ่า ครับพี่
feel รถไฟฟ้าแรงแค่ไหนอันนี้ตอบได้เลยว่าโอเคมากนะครับ
แล้วมันจะต้องไปทำแท่นชาร์จอะไรไหมพี่สำหรับตัวชาร์จนี้
แท่นชาร์จนะครับแล้วก็ถอดถ่านออกมาแล้วก็ใส่แท่นชาร์จเข้าไปแล้วเราก็พันมอเตอร์ดำแดงไว้รอ
ใช่แล้วก็ระหว่างนั้นก็ประกอบรางไม่ใช่สิเออก็มันทำไม่ยาก
ประกอบลา เออได้มาทามิยานี่ครับเรามีที่ชาร์จมาให้ด้วยเราสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยครับฝั่งนี้เสียบรถ
อ่า
นี่ฝั่งนี้เสียบไฟบ้านทั่วไปได้เลยฉะนั้นแล้วรถคันนี้ครับตอบโจทย์มากๆในยุคของปัจจุบันนี้กับรถคันนี้นะครับและที่สำคัญวันนี้นะครับเห็นร่างใหญ่ๆแบบนี้นะครับรถมันแรงมากๆคันนี้มีแรงม้าถึงสี่ร้อยกว่าๆสี่ร้อยหกสิบกว่าๆเลยใช้เครื่องเป็น
อ๋ อ ครับ
สองจุดเก้า วี หก ครับเป็นไฮบริดด้วยเป็นไฟฟ้าด้วยและท่านลองคิดครับว่าเครื่องยนต์บวกกับไฟฟ้า
ครับ
มันจะแรงแค่ไหน แต่ท่านไม่ต้องกลัวรถเสียอาการนะครับ โอ้ยรถแรงแบบนี้เอาพื้นไม่อยู่ ไม่ต้องห่วงครับ รถคันนี้ขับเครื่องสี่ล้อครับ ถ้าหากว่าท่านขับไปไหน และหาที่จอดยากผมบอกเลยว่ารถคันนี้หาที่จอดไม่ยาก
ทำไม
เพราะว่าได้ที่จอดที่ซุปเปอร์คาร์ทุกห้างครับ
อ๋อจอดซุปเปอร์คาร์ได้ด้วยอ๋อ
ทุกห้างครับ ใช่ ท่านบอกเอ้ย รถมึงอะรถแต่ง แต่งยังไงพี่ ก็รถมันเตี้ย เนี่ยรถมึงเตี้ยเนี่ยรถแต่ง พี่ครับ ไอ้รถรุ่นนี้ครับ มันสามารถปรับได้ถึง สาม ระดับ จะมีเตี้ยกลางและสูง
ใช่ครับ
ดูนี่ครับ ตอนนี้ครับผมปรับมาระดับที่สูงที่สุดก่อนนะครับ อันนี้คือระดับที่สูงที่สุดนะครับ มันจะปรับข้างหน้าและไปข้างหลังและข้างหลังมาข้างหน้าเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
โห สูง ขับสบายอย่างเงี้ย
และนี่คือสูงสุดแล้ว แล้วท่านบอกโอ้ยไอ้นมขับอย่างนี้ก็ดูโย่งๆเป็นยีราฟสิ
อ่า
ได้ครับพี่รอแป๊บหนึ่งครับ
ต่อไปอีกระดับหนึ่ง ลงนุ่มนวลนะ
ได้ และนี่คือระดับกลางครับ
อ่า ลงแล้ว ค่อยๆลง หมอบเลย
โอ้โถไอ้นมรถปรับขึ้นปรับลงไม่เห็นมึงสตาร์ทเลยนี่สตาร์ทอยู่นะ
สตาร์ทแล้ว
ทำไมไม่เห็นได้ยินเสียงเครื่องเพราะมันสตาร์ทด้วยไฟฟ้าครับอ่ะขึ้นมาบนรถครับผมพาไปดูมารถนี้ครับเขาถูกออกแบบที่พวงมาลัยมาเพื่อให้ control รถแบบมั่นใจและไม่อยากให้คนขับเนี่ยเอามือออกจากพวงมาลัยซะส่วนใหญ่ฉะนั้นพวงมาลัยเนี่ยจะ control แม่งทุกอย่างเลยเราสามารถปรับหน้าจอได้หน้าจอเนี่ยจะมีอนาล็อกแค่เพียงบอกรอบรถเท่านั้นแต่ที่เหลือครับมันจะบอกหมดเลยนี่ดูนี่นี่
อืม อ๋อ ฝั่งขวาเปลี่ยนแถบเมนู
อ่า ใช่ อันนี้บอก boost อ่ะ boost เท่าไหร่อันนี้เป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าขับได้อีกกี่กิโลนะครับ นี่มี map ให้ดูด้วย นี่แตะคันเร่งนะ ดูนะอันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าไม่สามารถเบิ้ลรอบเครื่องได้ เพราะว่าถ้าเบิ้ลรอบเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ มันจะใช้ปุ่มตัว E ครับ ปรับไปที่ไฮบริดครับ ที่ไฮบริดก็ยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะครับ จนกว่าเราจะเคลื่อนที่ออกไปสักระยะหนึ่งหรือว่ารอบเครื่องสูงมันจะปรับเป็นเครื่องยนต์ทันที
ใช่ครับ
และนี่คือสปอร์ตนะครับ และถ้าสมมติท่านบอกว่าสปอร์ตยังไม่พอใจไอ้นุ่ม เอา Sport Plus ไปเลยฮะ
อ่า
และที่มันเตี้ยแบบนี้มันมีเหตุผลของมันครับ ถ้าหากว่าท่านสมมติว่าจะขับด้วยความเร็วสูง และไม่ต้องการให้ลมมันผ่านใต้ท้องมายกรถขึ้นเยอะๆนะครับ
ครับ
ท่านก็กดรถให้มันเตี้ยลงโดยใช้ปุ่มเนี่ยครับ มันจะมี low medium แล้วก็ lift เลย lift นี่คือยกเพื่อให้พ้นลูกระนาดว่าให้พ้นอะไรบ้างนะครับ ผมเบิ้ลให้ฟังนะครับ
อ่า นุ่มๆ ใช่ คือได้อารมณ์แต่ขับแล้วไม่รู้สึกรำคาญ
โอเค ถูกต้อง ในส่วนของแผงควบคุมตัวนี้นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ไม่ต้องไปปรับให้มันยุ่งยากครับ มันมีปุ่มง่ายๆครับ ก็แค่เปิดแอร์ปิดแอร์นะครับ ถ้าท่านอยากจะปรับแอร์อย่าไปปรับใช้มืองี้มันหักนะเว้ย ให้กดเข้าที่หน้าจอครับ ปรับไปที่ Climate และปรับองศาของตัวใบพัดแอร์ที่ตัวนี้ครับ รวมถึงข้างหลังด้วยอ่ะเบสลองดูข้างหลัง
อ่า ข้างหลังเลื่อนได้เหมือนกัน ปรับแอร์ด้านหลังได้เลย
อ่า
มีแยกซ้ายขวาอุณหภูมิ แล้วก็ยังมีสลูปอ่า เปิดม่านได้อะไรได้
เอายัง
เอาแสงเข้า ข้างหลังเนี่ยรู้สึกจะ config ใช่ไหมพี่ เบาะถึงเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ต้อง config ครับเบาะข้างหลังจะเป็น config เบาะมันจะมีสองแบบด้วยกัน อันนี้เขาเรียกว่าสี่ที่นั่งครับ แล้วจะมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเบาะโซฟายาวๆเลยเขาเรียกว่าสี่บวกหนึ่งครับ
อ๋อ
แต่ถ้าท่านบอกเอ้ยกระจังคาแก้วไม่โอเค อยากจะปรับเป็นแบบเปิดเป็นซันรูฟไปเลย นี่ครับแบบนี้
อืม
รถคันนี้วิ่งมาแล้วนะครับ สามหมื่นสามพันสาม สาม ศูนย์ เก้า แปด เท่านั้นเองครับ จะบอกแบบนี้กุญแจ สอง ดอกครบ ออปชั่นคันนี้ถือว่าค่อนข้างดีครับ และท่านก็ไม่ต้องไปรอรถปีหนึ่งสองปีให้มันวุ่นวาย เพราะรถคันนี้ตอบโจทย์ที่ท่านจอดอยู่ที่ D-CAR อยู่แล้วครับอ่าในส่วนของประตูนะครับ ประตูเป็นประตูดูดนะครับ
ครับ
แบบนี้ปิดไปเบาๆ แล้วไม่ปิดเองเห็นไหมข้อดีของรถรุ่นนี้คือเปิดประตูแบบไหนอยู่แบบนั้นไม่เชื่อลองดู นี่
เออ ไม่มีแบบโยกกลับ
นี่ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง B O S E อ่ะไม่ออกเสียงแล้วกันออกกลัวกลัวออกเสียงพลาด
อ่ะ สะกดสะกดให้เลยอย่างนี้อ่า
อ๋อใช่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 บางท่านก็เรียกบอสโบสอ่ะแล้วท่านท่านท่านเองแล้วกันมันเป็น
แล้วแต่จะเรียก
B O S E ป่ะ
อ่า
เออเออแล้วแต่ท่านเลยราคาออกห้างตอนนี้นะแข็งแบบแข็งสุดๆราคานี้แข็งเผลอๆราคาขึ้นด้วยเพราะว่าคนต้องการเยอะแต่รถมันไม่มีผลิตไม่ทันใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด รถไม่มี ของไม่มีครับพี่
ใช่ครับ ราคาคันนี้ config มาเบ็ดเสร็จจบมาเก้าล้านกว่าๆใช่ไม่แค่
เก้าล้านกว่า
สามหมื่น โลนะครับเลื่อนล้อออกจาก เอ เอส ปี สองพันสิบเก้า แล้วจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ครับแต่รถคันนี้ก็อายุประมาณ
ครับผม
สอง ปี สาม ปี ราคาสบายกระเป๋ามากๆครับถ้าหากว่าท่านอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้แล้วแล้วก็ราคาแค่เพียง
เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นครับ
ถ้าหากว่าท่านเครดิตดีนะครับรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ
เต็มเลยใช่ไหมพี่
เต็มครับดอกเบี้ยสตาร์ทเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ครับ
ครับ
และจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใช้เงินออกรถเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองและถ้าท่านอยากได้สิทธิพิเศษจากเรานะครับติดต่อหาเราครับโดยโทรหาเบสได้เลยครับ
ครับผม โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หก แปด หก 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 แปด ครับผม
ใช่ครับและโทรหาพวกเรานะครับผมเชื่อว่ารถแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนและที่สำคัญเจ้าของขายเองด้วยและนี่คือช่วงขายแดกครับสวัสดีครับ
ครับ เออ ชื่อ ชื่อช่องน่าอุดหนุนจริง